จันทิมา จันทิมา จันทิมาเจ้าลอยมาแล้ว ลอยมาแล้ว
บาท
หล่นตุ๊บจันทิมา
บาบา
นี่ลืมไม่สาว
วะ
จันทิมา
พอแล้วเบค่ะ
อย่าหนีหน้า
พอแล้วเบค่ะ
ไปไหน
บาบา
นี่เจ้า
พอแล้ว
มาหา หรือสาวไว้
ไม่ได้มาหาเบค่ะ
นี่ใช่หรือเปล่าจันทิมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ใครเนี่ยพระองค์ท่านจำของฉันไม่ได้หรือไง
แล้วใครล่ะจันทิมาหรือเปล่า
อังสุไป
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 ปะโถ ไม่ใช่จันทิมา
คันเลยเนี่ย
แล้วมาทำไม
ก็เสียงเอะอะโวยวายนะพระองค์ท่าน
จันทิมาอยู่ไหนเนี่ยจันทิมา
พระองค์ท่านเป็นอะไร
จันทิมา
อยู่ๆตื่นมาก็เพ้อเนี่ยเป็นอะไรพระเจ้าค่ะ
เห็นจันทิมาหรือเปล่า
จันที่มารูปร่างยังไง
จันทิมา
ผมทองไหม
จันทิมาตัวเล็กๆใส่ชุดสีชมพูเข้ามาหาเรา
เออ สีทองไหม
สีทองทองใช่เลย เห็นหรือเปล่า
โอ้โห
เห็นจันทิมาไหม
นี่หรือเปล่า เตรียมใส่บาตรน้องเช้า
จันทิมา เจ้ามาแล้ว โอ้ แม่สาว คนสวย
ว้า
เดี๋ยว
เวน
ใช่จันทิมาหรือเปล่าเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย
โถ่เอ้ย
ฝ่าบาทโจกโจก
จกที่ไหนแล้วไม่ใช่ส้มตำ
มึงใช่จันทิมาหรือเปล่า
ไม่ใช่กันที่มา
ไม่ใช่จันทิมาแล้วมึงแต่งตัวว่าอะไรเนี่ย
นี่ใครนี่ใคร
มารอใส่บาตรน้อง
มีใครเห็นจันทิมาหรือเปล่า
จันที่มา
จันทิมามาหารู้สึกน้ำหนักเลย
โอ้เดชะของฉันไม่เห็นเลยไม่มีใครชื่อจันทิมาเลยนะพระเจ้าค่ะในเมืองเนี่ย
ไม่มีจันทิมาเลยเหรอ
ไม่มีฝ่าบาท
ไปดูให้ทั่วที่มีจันทิมาหรือเปล่า
จะหาที่ไหนได้แล้วเนี่ย
จันทิมาจะตัวเล็กๆตัวเล็กๆก็เห็นหรือเปล่า
ตัวเล็ก
เมื่อคืนนี้
ๆใส่ไม่มี
สูงสูงเพียวๆไหม
ฝันว่ามีงูมากัด เลยนอนไม่หลับเลย
ใช่เลยจันทิมามาหาแต่มาฝั่งนู้น
เออ
สงสัยต้องอยู่ฝั่งนู้น
ไหนอะ
จันทิมา
นี่คือผ้าเช็ดหน้าเหรอเนี่ย
จันทิมา นี่เจ้ายังสวย จริงๆแม่สาว
เฮ้ย เฮ้ย
ดูผิวขาว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลุง
น่า
เดี๋ยว
รัก
ลุงพลใจเย็นลุงพล
ไม่ใช่ลุง ลุงพลไหนเรา
พระองค์ ใครเนี่ย
อะไรอะไรเนี่ยเจ้าเป็นไรเนี่ย
ใช่หรือเปล่าจันทิมาหรือเปล่าวะ
อย่าไปคะ
ว่าเจ้าไม่ได้เป็นอะไรมึงอะเป็นอะไรอะ
อะไร เฮ้ยเจ้าเป็นอะไร
เดินบิดขาไปบิดขามาอยู่เนี่ย
ใช่จันที่มาหรือเปล่า
ไม่ไม่ใช่พี่ยะค่ะกระหม่อม
เจ้าเห็นจันที่มาหรือเปล่า
กระหม่อมฉันอังสุมาพี่ยะค่ะจันที่มาไหนพี่ยะค่ะองค์บาสลอง
มีพระเจ้าค่ะ
อังสุมา
ตั้งสติก่อนพี่ยะค่ะ
อังสุไปอังสุกลับ
พระเจ้าค่ะ
ปะโถไม่มีจันที่มา
ไม่มี
ไม่มีเลยพระเจ้าค่ะ
จันที่มา
ฝากผ้าเช็ดหน้าหน่อย
เนี่ยเป็นยังไง โอ้โห
มาหวนนึกถึง ความฝัน ของแม่จันที่มา ตอนที่เอามือไปคว้า เธอยังทำหน้า เจือน แล้วพี่ก็จับ ตรงนั้น แล้วพี่ ก็จับตรงนี้
เมื่อเช้า
จับอะไรวะ
พี่อยากจะจับ อีกสักที
เมื่อเช้า
เคยตัวแล้ว
แม้แต่พอดี พี่ตื่น
อ๋อ
เจ้าอยู่ที่ไหน เล่า น้องอยากจะ ฝันต่อ อีกคืน
พระองค์ท่าน ที่เล่ามาในความฝันเหรือพระเจ้าค่ะ
ฝันเลย
เฮ้ย นี่เป็นแค่ความฝันพระองค์ท่านยังเป็นถึงขนาดนี้เลย
นั่นสิพี่ยะค่ะองค์บาสลอง
จันทิมา
องค์บาสลองเรียกหา แต่คนที่ชื่อว่าจันทิมา เขาเป็นใครกันเหรอพี่ยะค่ะองค์บาสลอง
จันทิมา เธอเป็นกษัตริย์แห่งพม่าใต้ เธอแต่งตัวเป็นชาย แต่ที่แท้จริงแล้วจันทิมาเป็นผู้หญิง เข้ามาหาข้าในความฝัน
เอารางวัล
แล้วบอกว่าให้ข้าไปช่วยเหลือไว้ แล้วเขาจะมอบทั้งตัวทั้งกายทั้งใจให้กับข้า
ขอบคุณครับ
จันทิมา
องค์ท่านใจเย็นก่อนพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณนะดานะครับ
คิดมากฝันมาก
ใช่พระเจ้าค่ะฟาบาทมันก็เป็นแค่ความฝันนะพระเจ้าค่ะ
อังสุไปอังสุกลับ
พระเจ้าค่ะ
แต่ภาพฝันครั้งนี้ ข้าเชื่อว่ามันต้องมีจริง จันทิมาต้องอยู่ที่แผ่นดินพม่าใต้
ขอบคุณครับ
แล้วที่สำคัญที่สุดจันทิมาต้องเป็นหญิงไม่ใช่ชาย
ขอเดชะพะยะค่ะ หากแม้ว่าองค์บาสลองปักใจเชื่อ ว่าจันทิมานั้น มีตัวตนอยู่จริงๆองค์กษัตริย์บาสลอง ต้องการจะให้กระหม่อมฉันทำสิ่งใดล่ะพะยะค่ะ
อังสุมา สิ่งที่ข้าต้องการ เจ้ารับฟังคำสั่งข้าแล้วถ่ายทอด เร่งเดินทางไปสู่แผ่นดินพม่าใต้ ไปพบหน้าจันทิมา แล้วตรวจดูให้รู้ว่าจันทิมาเป็นหญิงหรือเป็นชาย ที่สำคัญที่สุดต้องสเก็ตภาพกลับมาขึ้นเฝ้าเรา จำเอาไว้ดี ถ้าจันทิมาเป็นหญิง ข้าจะยกกองขันหมากหลวงเข้าไปแต่งงานด้วย แต่ถ้าไอ้จันทิมาเป็นชาย ข้าจะถือว่ามันมาหลอกลวงข้าในภาพฝัน ข้าจะยกกองทัพ ไปตัดหัวจันทิมาด้วยมือข้าพเจ้าบาสลองไป
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
เขาใส่สีอะไรกันเนี่ย
ทำไมเปลี่ยน
คำดำรัสของพระองค์บาลสลองพระองค์ก็จากไป
เปลี่ยน ใครเปลี่ยน
จะไป วาดรูปจันทิมา
แกะดัง
จะมุ่งหน้า รีบไป ถ้าได้รูปจะมา ไว้ไว้ จะไม่ แวะไป ที่อื่น จะรีบกลับมา ให้ทัน อย่างช้า ก็วัน มะรืน
ไป รางวัลด้านหน้าเวทีด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
อังสุมาได้